สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสกลนคร ดี แอล พี ดับเบิลยู ข่าวประจำสัปดาห์ พบกับดิฉันนางสาวทิพย์สุดาชัยชนะค่ะ
และดิฉันนางสาวสุภาพรโพนทาเป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการรับส่งผู้แทนพระองค์ ด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ โปรดให้หม่อมหลวงสราลีกิติยากร เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการบำเพ็ญพระกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดป่าหนองไผ่ ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร
วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ ให้คำปรึกษาและชี้แจงข้อกฎหมายแก่ลูกจ้าง รวม ยี่สิบสอง คน ยื่นคำร้องว่านายจ้างไม่จ่ายค่าจ้าง และอยู่ในระหว่างดำเนินการของพนักงานตรวจแรงงาน พนักงานตรวจแรงงานได้ชี้แจงข้อกฎหมายและกระบวนการตามคำร้องให้ลูกจ้างเข้าใจแล้ว และจะดำเนินการตามข้อกฎหมายต่อไปค่ะ
วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ รับคำร้อง ลูกจ้างรวม สาม คน กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง โดยให้บริการรับคำร้องนอกสถานที่ ณ ศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงาน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เนื่องจากลูกจ้างมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดิน ซึ่งห่างไกลสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พนักงานตรวจแรงงานรับคำร้องแล้ว จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุภรัตน์ สำริดลิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ รับคำร้องลูกจ้างยื่นคำร้องนายจ้าง ค้างจ่ายค่าจ้างจำนวน สามพันห้าร้อยแปดสิบห้า บาท ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการตามอำนาจต่อไป
วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดสกลนคร ประชุมเพื่อจัดงานวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ผ่านระบบ Google Meet วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ออกติดตามผลการดำเนินโครงการแรงงานพันธุ์ดี ณ บริษัทอีสานพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์มจำกัด พร้อมกับสัมภาษณ์ผู้บริหาร ในการต่อยอดโครงการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไป
ในเวลาต่อมา นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริ ศรีพงษ์ นิติกรปฏิบัติการ รับคำร้องลูกจ้าง เจ็ด คน กรณีค้างจ่ายค่าจ้าง พนักงานตรวจแรงงานรับคำร้องแล้วจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
จากนั้นนางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางอุดมลักษณ์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมสังเกตการฝึกอบรม การดับเพลิงขั้นต้น และการฝึกซ้อมดับเพลิงอพยพหนีไฟ ณ ห้างหุ้นส่วนจำกัด วารีเทพสกลนคร มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด สี่สิบห้า คน โดยมีเจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิง สำนักงานเทศบาลนครอุดรธานี เป็นวิทยากร และผู้ทำการฝึกซ้อมดับเพลิงอพยพหนีไฟในครั้งนี้
ช่วงการสร้างการรับรู้ จำนวน เจ็ด เรื่อง มีผู้รับรู้จำนวน เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คน ทางเฟซจำนวน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ คน ทางไลน์จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน และทางเว็บไซต์จำนวน แปดร้อยสิบสอง คน
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้ว สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ย้อนหลังได้ที่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ